ข้าวปั้นมันมันโดนมัดนะครับ วันนี้นี่ มันติดเซิงนะข้าวปั้นนี่ มันไปเด้าเขาจนเหนื่อยยายตึงว่า เอามาลงน้ำหัวใจเต้นปุ๊บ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 อยู่อืมมาอาบน้ำให้ มันสิหัวใจวายตายก่อนอยู่ อืม โดนล่ามไว้เลยนะเนี่ยนะ สองชั้นนะเนี่ยนะอืม ไปไหนไม่ได้นะเนี่ยนะอืม สมน้ำหน้าเลยยายตึงล่ามไว้นี่อืมโอ้ยล่ามมีปั่นไว้ทั้งร้อย ปั่นกำลังติดเชิงอืม มันเท่าแล้วถึงว่านะ มันอายุเยอะแล้วนะ อืม ไม่เหมือนวัยรุ่นแล้วเว้ย ไปเลี้ยวหนีเดี๋ยวมาพี่ เออ เมียวเมียวปะอะไรเมียวเมียวบนน่ะ ขี้อั้น อืมเขาปั้นขี้อั้น ครับมาเบิ่งเมนูมื้อนี้ครับ อ่อมหนู แม่ได้หนูมาแต่ตลาด ตัวยักบาทไงครับ
ตัวละหกสิบ
หกสิบบาทครับ หนูหมากัดเพิ่นแม่ว่า เขาจะไปคั่วนะครับคั่วแล้วมาอะไร แต่ฤดูนี้หนูว่าละมันปานใด แต่ตัวนี้สิมันลงนะครับมัน หนูนาอยู่เนี่ย
หก
มันผูกหน้าครับ แต่หนูที่เขาจะออกมาขายตัวหนังใหญ่ๆเขาจะหามาแต่ไสบุนี่ ซุมนั้นบ่แม่นของแท้ซุมนั้น หนูมาจากในเมือง เบิ่งอ่อมหนูแม่ใส่ ผักขมผักขมครับ ผักขี้ขี้ขมเหรอครับ แล้วก็ผักชี ง่ายๆครับมื้อนี้แล้วก็ตำบักหุ่ง ใส่มะเขือคืนครับ ตำบักหุ่งใส่มะเขือคืน แล้วมีปิ้งไส้กรอกใส่ปิ้งไส้กรอกกับปิ้งซี้นแห้งครับ แซ่บแน่นอนเลย ไฟมันแห้งเนาะ ไฟอ่อนก่อน ครับตำบักหุ่งแล้วผักเกษตรอ่อนครับมะเขือ ใส่มะเขืออ่อนบ่แม่อ่อมหนู ใส่สามหน่วยครับมะเขืออ่อนมีสามหน่วย อ่อมหนูแบบ เจ๊ตึงครับใส่ลูกโดดทำไม เมียวเมียว เฮ้ย ดูไอ้เขาปั้นมันติดเซิงครับตอนนี้ฤดูเดือนเก้ามันอ๋อ ใช้โอ้โดนล่ามไว้นี่นะ อ๋อ อยากออกไปไหนก็ไม่ได้ไปโดนล่ามไว้ ถ้าปล่อยไปแต่ไปทั่วที่ทั่วแดน อืม
ตอนนี้กำลังสับหนูครับ หนูใหญ่ ตัวละหกสิบบาท ไปปิ้งไส้กรอกก่อน จังสิปิ้งซี้นแห้ง ครับกินซี้นแห้งแซ่บมากครับกับตำบักหุ่ง จะปิ้งซี้นให้เบิ่งครับ หม้อต้มน้ำให้หมาครับ ปิ้งไส้กรอกก่อนครับ เมนูแรก ไส้กรอกปิ้งเทื่อหนึ่งแล้วครับแต่ว่าปิ้งใหม่อยู่ครับสุกบ่ครับ ไส้กรอกอีสานเนาะครับไส้กรอกเนื้อกับไส้กรอกหมู หอม คือผมต้องปิ้งให้มันแหมๆยังสิแซ่บ แหมๆก็ หมายความว่าแบบ แห้งๆครับแต่ใหม่หอมๆ แล้วก็ปิ้งซี้นแห้งอีกครับ ตอนนี้ปิ้ง ไส้กรอกก่อน หอมมาก ปริมาณหนูหนึ่งตัว ต้องปิ้งแบบประมาณแบบนี้ครับน้ำมันมันสิออกมา จั่งน้ำมันสิบ่หลาย เวลากินก็ กินง่ายครับมันสิฉีกออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นง่ายบ่เหนียว สุกแบบแห้งๆกรอบๆ หอม กินไส้กรอก อีกนิดหน่อย แม่ผม อ่อมหนูครับ ตอนนี้ใส่มะเขือคืนลงไปแล้วเกลืออ่อน ใส่อีกไหม ครับนี่ผักซี่ ครับผักสมผักขม อ่อมหนูแบบบ้านๆอีสานครับ เมนูนี้หากินยากมันโดนได้กินเทื่อคือกันครับตามฤดู คือได้กินฤดูเกี่ยวข้าวครับส่วนมากมันจั่งสิมัน
ลุกลุกลุกอะ
ไส้กรอกย่าง ส่ำนี้โอเคแล้วครับมันต้องประมาณส่ำนี้ครับแซ่บแน่นอน อ่อมหนูใส่ สับหนูแล้วก็ หั่นมะเขือใส่ครับแล้วก็ตำพริก แล้วก็ลูกโดด ใส่ปลาแดกครับทีนี้ ชูรสน้ำปลา อันนี้ปิ้งซี้นแห้งเดี๋ยวปิ้งตอนที่หลังครับเพราะว่ามันสุกง่ายอยู่แล้ว เนี่ยอ่อมหนูครับ ไส้กรอกต้องเสร็จเรียบร้อยครับ ตำบักหุ่งอ่อมหนูแค่นี้สุดยอด ต้องคั่วก่อนครับช่วงนี้ใส่ข้าวใส่ข้าวคั่วตอนนี้บ่แม่
บ่
ใส่ทีหลังบ่ ครับเอาหนูมาคั่วก่อน หัวเตาถ่านครับหอมๆแน่นอนอ่อมหนู ได้ตึง เติมถ่านลงไป
นอนทำให้กระเดี่ยงอยู่
ช่วงนี้เตรียมพักไว้ครับช่วงขัวหนูอยู่ ผักสมผักขม ที่เข้ากันที่สุดเลยกับอ่อมหนู คงปิ้งชิ้นแห้งปิ้งไส้กรอก ใส่ตะไคร้ลงไปน้ำดับข้าว จังไงเลยมั้งตักออก มันหน่อยแล้วบ่ มีตะไคร้มาดับข้าวครับ ใส่ตะไคร้ลงไปธรรมดาต้องตำพร้อมพริกก็ได้ครับหรือว่าใส่เป็นท่อนก็ได้แล้วแต่คนมักจั่งใด แล้วแต่สะดวก สิดับกลิ่นคาวสาบหนู คั่วให้มันสุกๆก่อนครับอาทิตย์นี้ ต้องคั่วให้หนูสุกๆแบบมี ไม่ไหม้ติดขอบหม้อสิใส่น้ำลงไปมันสิสีเหลืองหอม อ่อมหนูครับต้องเฮ็ดแบบนี้
แม่นบ่ ไปฟัง
บ่แห้งบ่แห้งน้ำหลาย น้ำหลายน้ำหลายบ่แห้ง พู้นน่ะหลายกว่านี้ บ่ต้องเติมน้ำครับมันมีน้ำคั่วให้มันแห้ง คั่วมันสุกๆแห้งๆแล้วแล้วก็จั่งเติมน้ำลงไปแล้วก็เติมผักปรุงรสเพิ่มมักจั่งใดก็ใส่ลงไปครับชูรสน้ำปลา ปลาแดก นี่ครับผักที่เตรียมไว้ผักส้มผักขมล้างสะอาดสะอาดผักชีครับ ชีลาว แล้วก็มีหอมบัวครับต้นหอม แม่เติมน้ำลงไปแล้ว สุกๆแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ผักหอม จบ ตำแม่บักหุ่งนี่คือตำเอง โซ่ตำบักหุ่งครับ ตอนก่อนใส่ผักใส่ข้าวคั่วมาก่อนครับ แม่ใส่ผักแล้ว
เดี๋ยวมาข้าวคั่ว หอม
ผักหอมผักชีผักบัว สามหอมครับ ผักสมผักขม ผักชีผักบัวแค่นี้ครับใส่ลงไปอีตูก็ใส่บ่ไง บ่ใส่ครับ
นี่ผักชีเนี่ย
ถ้ามีก็ใส่ก็ได้ครับเราจะมัก แต่แบบนี้ง่ายๆครับบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังมันหอมทุกอย่างแล้วผักชีหอมก็ ใส่ผักลงไปก็จบครับ เสร็จเรียบร้อย ผมตำบักหุ่งที่นี่ สูตรผมเองครับ ต้องมีแนวกันกระเด็นตำบักหุ่งสูตรผม มีพริกกระเทียมแล้วก็บักกอก กอกมันดิบก็เลยต้องฝานใส่ก่อน ล้างพริกก่อนครับ แม่ตำสิบ่ค่อยตำเผ็ดครับแต่ว่าผมเนี่ยจัดจานไปเลย อีกหน่อย พริกกระเทียมแล้วก็บักกอก ผงชูรส กันกระเด็นเล็กน้อย มาครับที่เสียนมะละกอเฮา เน่าออกก่อน แต่บักเขือคืนครับมัน ตำใส่บักเขือคืน สูตรผมเองครับมัน นี่ ใส่บักนาวครับ มะเขือเทศ น้ำปลานิดนึง ลนอีกน้อยๆครับลนอีกนิดนึงครับ แล้วก็ปลาแดกที่นี่ ครับให้เบิ่ง ปลาแดกได้ตึงครับ ปลูกใหญ่ๆ น่ากินครับปลาแดกปลูกใหญ่ๆ ตอนน้ำครับ สองตอน อันนี้โอเคเลย ปิ้งซี้นได้ไหม ลองเค็ม
คือกินเข้มหมด
<laughs> ปลาแดกสองตัว
อืม
พลาดแล้ว
ใส่ถุงเข้มไปด้วย
มีวิธีแก้ครับถ้ามันเค็ม ใส่ผงชูรสลงไปอีก ชิมเบิ่งครับชิม เค็มอีหลี เค็มปลาแดก เอาเลยครับ จบ เค็มมันสม ยอด
ไม่เอา
ส้มตำ จัดจัดจัง ผักกาดหิน ปิ้งไส้กรอกอ่อมหนูแล้วก็ปิ้งซี้นครับตอนนี้
โอ้ยเก็บ
เอาเก็บไม่แต่อยู่ในถาด
แม่ล่างครับ
เกือบตอดมือแม่ครับ ดูยากก็ได้มันตอดนี่โอ้ซ้ำนี่
อืม
ตอนนี้มันปิ้ง เนื้อแดดครับ ขี้เข็บมากเลยนะ เนี่ยลงอย่างเลย ต้องรอผมมาใส่มือเนี่ยล่ะ
เป็นไม่หลายอย่างมาก
มันหกครับพวกหก พริกไหมพริก นี่นะครับเมนูเด็ด ตำบักหุ่ง แซ่บเป็นการตอนกินครับ ในเบื้องออมหนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ว้าวสุดยอด